สวยๆอย่างนี้ยังโสดอยู่ไหม
ยังโสดอยู่ค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าจะมาติดต่อ อ๋อค่ะ ถ้าอย่างนั้นรบกวนแสดงอุณหภูมิ ค่ะแล้วก็ลง ไป ชื่อแล้วก็เบอร์โทร
Oh, um, can is it the name?
อ๋อ no
Name.
อ๋อ สแกนลายนิ้วมือ สแกนลายนิ้วนะคะ แล้วก็ลงชื่อ
อ๋อ
ชื่อคนไหนให้ลงชื่อคนนั้นนะคะ แล้วก็บอกข้อมูลตัวเอง ค่ะ
ต้องมาแบบวันที่สิบ
เดี๋ยวจะโทรแจ้งเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะโทรแจ้งไปก่อน
ได้ไหมอ๋อ อ๋อค่ะ
อาจจะช้าหรือเร็วกว่านั้นก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะคือถ้ามันตรวจสอบแล้วมันไม่มีใบบัตรอะไรเดี๋ยวเขาจะโทรแจ้งเสร็จแล้วก็มา
โอเคค่ะค่ะ
สำหรับศูนย์พิสูจน์หลักฐานสี่ของเรานะคะ จะทำหน้าที่ ตรวจพิสูจน์ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์นะคะ โดยจะแบ่งออกเป็นกลุ่มงานต่างๆนะคะ เช่น กลุ่มงานตรวจสถานที่เกิดเหตุนะคะ จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการเก็บรวบรวมวัตถุพยานนะคะ และส่งต่อเพื่อทำการตรวจพิสูจน์ในด้านหน้างานต่างๆ เช่น กลุ่มงานตรวจอาวุธปืนและเครื่องกระสุน หรือกลุ่มงานตรวจชีวะและ ดี เอ็น เอ รวมไปถึงกลุ่มงานตรวจลายนิ้วมือแฝงนะคะ ส่วน ของประชาชนนะคะ เรายังมีการให้บริการโดยตรงคือศูนย์บริการตรวจสอบทะเบียนประวัติอาชญากรรมนะคะ เพื่อจะนำข้อมูลไปใช้ในการสมัครงาน หรือประกอบกับการขอรับใบอนุญาตขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรับจ้าง หรือขออนุญาตในการมีหรือพกพาอาวุธปืนค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่จะติดต่อสอบถามข้อมูล สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้กับหน่วยงานประชาสัมประชาสัมพันธ์ของศูนย์พิสูจน์หลักฐานสี่ หรือเบอร์โทร ศูนย์ สี่ สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หรือเว็บไซต์ของทางพิสูจน์หลักฐานสี่ของเราได้โดยตรงค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนั้นเป็นคลิปสารวัตรสาวสวยโสด ซึ่งผมได้เคยลงไปแล้วหลายเดือนแล้วนะครับ ก็เป็นการแนะนำงานในส่วนของศูนย์พิสูจน์หลักฐาน สี่ โดยสารวัตรสาวสวยโสด หรือสารวัตรนกนะครับ ในบทบาทของงานที่เขาทำอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมมาเจอสารวัตรนกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่มาเจอในอีกบทบาทหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเป็นบทบาทอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ
เอ๊ะวันนี้มาเจอสารวัตรสาวสวยอีกครั้งหนึ่งครับ แต่อยู่ในลุคใหม่ วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ถึงนี้ลุคสวยจังเลยวันนี้
อ๋อค่ะวันนี้ก็ได้รับโอกาสนะคะจากทางศูนย์พิสูจน์หลักฐานสี่นะคะให้เป็นนางรำในพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะให้กับท่านผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจนะคะพอดีท่านจะเกษียณในเดือนกันยายนนี้ค่ะ
โอ้ยชุดสวยมากเลยนี่
ขอบพระคุณค่ะ
ไม่รู้ว่าสารวัตรเป็นนางรำด้วยนี่ เรียนมาหรือเปล่าครับนี่
อ๋อพอดีว่าเคยได้มีโอกาสเรียนนาฏศิลป์ตอนช่วงมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
โอ้ยมีความความสามารถหลายด้านเนาะ
ก็เลยจะมีเบสิกนิดหน่อยค่ะ
สุดยอดเลย
ค่ะ
ยากไหมรำวันนี้
เอ่อเราวันนี้นะคะใช้เวลาซ้อมแค่ประมาณสองวันค่ะ
วันอ๋อ
แต่ด้วยทุกคนคือมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วเลยทำให้ทุกอย่างออกมาดีค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
ค่ะ
เรียนนาฏศิลป์นี่ยากไหมเผื่อน้องๆน้องๆผู้สนใจดูคลิปอยากเรียนบ้างเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ยาก ค่ะถ้าถ้าเราฝึกมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเอ่อท่าทางของเราก็จะเคลื่อนไหวอ่อนไหวได้ง่ายค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ต้องมีทักษะการจำท่าประกอบด้วยค่ะ
มีความสามารถหลายด้านเนาะสวัสดีโอ้สุดยอดเลยนึกว่าเป็นตรวจเป็นแต่ปืน
ค่ะ อ๋อ <chuckles>
พอครั้งที่แล้วบอกว่าตรวจปืน
รำพอได้นิดหน่อยค่ะ
รำพอได้นิดหน่อยนะ
ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงที่ได้รำวันนี้นะ
อ๋อสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทางศูนย์พิสูจน์หลักฐานสี่นะคะที่ให้โอกาสได้มีแสดงบทบาทอีกหน้าที่หนึ่งนะคะนอกจากการเป็นผู้ตรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ได้มีโอกาสมารำต้อนรับนายค่ะดีใจมากค่ะ
อืม อืม ถามเพิ่มเติมอีกได้ไหม
ได้ค่ะ
สวยๆอย่างนี้ยังโสดอยู่ไหม
ยังโสดอยู่ค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ <chuckles>
แล้วปกติวันหยุดสวัสดิ์ไปทำอะไรบ้างครับเออสวยๆอย่างนี้
โอ้ต้องบอกเลยค่ะว่างานอดิเรกหลักๆจะมีอยู่แค่สองอย่างค่ะก็คือเป็นคนที่ชอบวิ่งนะคะแล้วก็ว่างจากทำงานจริงๆก็จะหาเวลาไปเข้าวัดฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมค่ะ
อืม เออ อืม อืม โอ้ยนอกจาก
ก็ก็เลยต้องอยู่อย่างงี้อยู่ค่ะ
นอกจากหน้าตาดีแล้วจิตใจยังดีครับเป็นคนชอบวัดชอบวา
<chuckles> ค่ะเพราะว่าสิ่งที่ชอบไปหรือชอบทำนะจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พบปะผู้คนมากค่ะ
อืมโอ้โหสุดยอดครับ
ค่ะ
ครับนี่ก็คือสารวัตรสาวสวยและยังโสดครับนอกมีความสามารถหลายด้านนะครับเป็นผู้ตรวจพิสูจน์อาวุธปืนแล้วก็ยังสามารถมีความสามารถทางด้านนาฏศิลป์อีกครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ